สวัสดีครับ มาพบกับโนนะฮะ แล้วก็ทีมงาน CompleteTV นะครับ ซึ่งวันนี้ CompleteTV นะฮะ ก็มีสินค้าดีๆ มานำเสนอนะครับ ในตัวนี้จะเป็นตัวกราฟิกการ์ดนะฮะ ในส่วนของการทำงานแบบ Workstation นะฮะ เกี่ยวกับการออกแบบสถาปัตยกรรม การทำแอนิเมชัน 3D ต่างๆ นะครับ รวมไปถึงการตัดต่อในส่วนของการทำกราฟิกนะฮะ จะมาในรุ่นของ AMD FirePro V5900 นั่นเองนะฮะ
An island lost at sea. Another lonely day, but
กราฟิกการ์ดตัวนี้นะฮะจาก Sapphire นั่นเองนะฮะของค่าย AMD ดูจากหน้ากล่องด้านหน้านะฮะก็จะมีในส่วนของรูปแบบของโมเดลรถอยู่นะฮะก็ซึ่งแน่นอนนะฮะเป็นกราฟิกการ์ดที่สำหรับออกแบบนะฮะแล้วก็มีในส่วนของการรองรับ 3 จอนะฮะนี่ฮะ support up to 3 display ในส่วนของด้านล่างนะฮะจะมีโลโก้ของ AMD อยู่นะฮะแล้วก็เป็นส่วนของชื่อ AMD Firepro V5900 2 GB GDDR5 นั่นเองเรามาดูในส่วนของด้านข้างนิดนึงนะฮะก็จะมีในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อครับผมอย่างที่เห็นนะฮะจะมีในส่วนของ DVI และในส่วนของ Display Port จำนวน 2 พอร์ตด้วยกันนะฮะก็ทำงานแบบ 3 จอโอเคเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะฮะก็ด้านหลังก็จะมีในรูปของตัว Product นะฮะตัวสินค้าอยู่ในส่วนของกราฟิกการ์ดนะฮะ AMD Firepro V5900 นะฮะก็จะรองรับในส่วนของ OpenGL DirectX แล้วก็ในส่วนของ OpenCL ด้วยนะครับในส่วนของตัว Sapphire AMD FirePro V5900 ตัวนี้นะฮะจะเป็นกราฟิกการ์ดในการทำแอนิเมชันในระดับปานกลางเกือบถึงขั้นสูงว่างั้น นี่ก็จะมีในส่วนของกราฟิกการ์ดนะห่อมาให้และมีในส่วนของ bundle ด้วยเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ bundle กันก่อนที่แถมมาให้ก็จะมีในส่วนของ แผ่น driver แล้วก็ในส่วนของคู่มือนะครับต่างๆแล้วก็จะมีในส่วนของหัวแปลง DVI to VGA แล้วก็มีในส่วนของสายแปลง DisplayPort ไป DVI นะครับและมีในส่วนของสาย Crossfire ด้วย เพื่อนๆคงงงสิว่าทำงาน Workstation นะฮะในการตัดต่อหรืออะไรขนาดนี้หรือว่าทำ Animation มัน Crossfire ได้ด้วยเหรอทำได้ครับ ซึ่งเรียกได้ว่าไม่แพ้ในรูปแบบที่เป็นเรียกว่าเกมเมอร์เลยนะฮะก็เป็นกราฟิกการ์ดในส่วนของเกมโอเคตอนนี้มาอยู่ในส่วนของกราฟิกการ์ดแล้ว นี่ฮะตัว product ของเขาเรียกได้ว่าทำมาเรียบง่ายดูหรูบางด้วย นะฮะความหนาวเป็นแค่นี้เองด้านหน้าก็จะเป็นรูปแบบพลาสติกนะฮะนี่ฮะข้างหน้าสกรีนว่า Firepro สีแดงนะฮะกราฟิก V5900 นะฮะแล้วก็มีในส่วนของพัดลมระบายความร้อนนะฮะแผง PCB ครับเป็นสีแดงก็นะฮะค่าย AMD ก็ต้องเป็นสีแดงแน่นอนนะฮะก็ในส่วนนี้นะฮะจะไม่มีการเชื่อมต่อไฟเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของนี่ครับการ cross ไฟเพิ่มเติมนะฮะจะเห็นอยู่หัวอยู่นี้นะฮะแล้วก็มีในส่วนสุดท้าย พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็จะมีในส่วนของ DVI แล้วก็ Display Port จำนวน 2 พอร์ตด้วยกันโอเคเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆก็ได้เห็นรูปลักษณ์กันแล้วนะฮะว่ามีหน้าตาเป็นยังไงในส่วนของผล test นะฮะก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามชมกันได้เลยเดี๋ยวไป test กันดีกว่า
Distant castaway, an island lost at sea. Another lonely day, but no one here but me. Oh, more loneliness than anyone could bear. Rescue me before I fall into despair.
เอาละฮะเพื่อนๆที่เห็นผล test กันไปแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าสำหรับการเล่นเกมเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าการทำงานนะฮะเรียกได้ว่าครอบคลุมมากกว่านะฮะแน่นอนครับซื้อกราฟิกการ์ดในระดับนี้ก็ต้องทำงานในส่วนของ Workstation หรือว่าการออกแบบ 3 มิตินะฮะสถาปัตยกรรมต่างๆนะฮะเรียกว่ามีความคุ้มค่าในการใช้งานของกราฟิกการ์ดตัวนี้มากกว่าครับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบนะฮะสถาปัตยกรรมสร้างแอนิเมชันนะครับผมรูป 3 มิติหรือว่า 3D ต่างๆนะฮะเพื่อนๆก็หาไปติดเครื่องได้นะครับก็เรียกได้ว่าราคาคุ้มค่ากับที่เสียไปกับการทำงานครับและเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อไปที่บริษัท Deva's Natural ได้นะฮะมีขายแล้วครับผมเอาละฮะในวันนี้นะฮะในส่วนของการรีวิว Sapphire นะฮะ Firepro Graphic V5900 นะฮะตัวนี้ก็ต้องจบลงแล้วนะฮะและเพื่อนๆสามารถติดตามรับชมนะฮะการรีวิวหรือว่าพรีวิวในส่วนของบทความได้ที่ www.complete-tv.com และในการรีวิวหรือว่าพรีวิวในครั้งหน้านะฮะผมและทีมงาน Complete จะมีอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนั้นต้องคอยติดตามชมกันได้ในครั้งหน้าครับ